ลองเข้าไปเบิ่งทุกคนคนลาวที่เบิ่งคลิปนี่ก็สําหรับที่จะเข้าอุบลก็สามารถเบิ่งคลิปนี้ได้เลยทุกคนว่าเออมันสามารถไปได้บ่นด้วยว่าไปบ่ได้ขัดไปบ่ได้เฮาก็จะกลับขึ้นมาเนาะยิงปืนใหญ่และส่งทหารไปป่วนในลาวจะให้ลาวเข้าใจผิดว่าเป็นทหารไทยสรุปจับได้สิบนายเป็นทหารขเขมรทั้งบทอันนี้คือเรื่องแขเลยทุกคนพาะวอาเขาไปเบิ่งข่าวปนะ ลงพตทนี่แหละครับชัวเกินหูอยประเทศเว่นมีคนรลายยิงมาเ้าขี่ทั้สบายยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนก็คือถ้าอากาศยู่ไทยนี่เขาให้เขาทานเนาะอ่าร่างกกระถาซ่อมเครื่องบินนี่แหละเ้าเหาบนเนีไปเอารถมันขอล่สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อคือตอนนี้ห้องกำลังฉี่เข่าอุบลเนาะทุกคนคือทุกคนหูหัดเนาะตอนนี้อ่า พุชีอกับไทยกับผิดกันเฮาบูฮูวะาสี่เขาอุบลนได้หรือบ่ตอนนี้ก็ลองมาเบิ่งทุกคนกําลังเดินทางไปด่านซองเม็กปกติเขาก็ลงคลิปไปเมื่อวานนี่หลายคนก็ว่าโอ้เขาได้ปกติอยู่เขาว่โทูถามทหารอากาศเบาอันแล้วกว่าเขาได้ปกติเวลาเขาผิดกันเขาจะผิดในชายแดนเนอะแถวเขตอุบลนกับปลอดภัยบุเป็นยังแต่มันก็ยังหนาเป็นห่วงขนาดทุกคนเนาะเฮาบูฮูวะ อันนั้นมาเมื่อไรแต่ว่าเขามีเบียกเบียกด่วนนะทุกคนเนาะก็เลยจำเป็นต้องเดินเขาไปไปเอาเครื่องไปลายยางนี่ก็เลยสีล่องเขาไปเบ่งทุกคนคุณเล่าที่เบ่งคลิปนี่กะสำหรับที่จะเข้าอุบลกะสามารถเบ่งคลิปนี้ได้เลยทุกคนว่าเออมันสามารถไปได้บหรด้วยไปบ่ได้ขับไปบ่ได้เขาก็จะกลับขึ้นมาเนาะบู้ว่าด่านเขาใส่ผ่านหรือบ่ก็อาจจะได้อีกเนาะ พราะว่าเรื่องยังก็อขึนว่าก็ยังบวชยศอยู่เนาะทุกคนเนาะเบิ่งข่าวบังเช้านี่ก็ยังมีการยิงกันโจมตีกันอยู่สู่นาะคนไทยทุกคนเดี๋ยวอ่าคันบ่ไว้กะบางทีเฮาก็ไปซอยเลยเนาะ4คน4คนึ่งสองนี่ก็ทหารเก่าบ่โตกับทหารเก่านี่ก็มีแต่ทหารเก่าโยกเขาเนี่ย เยวของเาีไปสวยอีกเดยวัยปืนไปทางนั้นแน่ยจีบต๊กมาฟังเราหลายลูกเติบไตกอยู่บ้มาฟังเราห็นขาวตกมาฟังเรานะทุกคนเนาะสูดได้ว่าเป็องกัมพูาเลยโแต่กัมพูครเลกัมพามกันลาวอเดี๋ยวเจอกันอยู่ด้านนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะไปอ่ะ สืบนำความจริงเองฮะมันถามไปได้บ่ตอนนี้ฮอกกามาหอดด่านนะทุกคนเนาะกัดบอคือขึ้นมั้ยไหนคนลาเขาก็ะยันเนี่ยแต่ว่าก็กยังมีคนอยู่เนาะบอแหมนว่าบอ,ม,บอมีคนเลยเลยมีคน,คนอยู่แม่ปกติเด้อทุกคนไฮสิมาอุบลนะปกติเขาก็มาอันนี้เพราะว่าอุบลนี่มันกั มีส่องที่ติดกับกัมพูชีหน,นึ่งเนาะตอนนี้ครัสิ่ขื่นไปอ่าน,นเอกสารกันนทุกคนเนาะเดี๋ยวบัตรเรียกขามไปฟังไทยทียย่ไทยเพื่อนบ่นเลยพ่นก็มาปกติเนี่ยเพราะว่าเวลามีพิษอีสังกันนะเขาจะแบบบน่นยิงบ่นซวแต่ว่ากระตุกมาฟังเต้าเนี่ยแหละไปนคะครับไปอัดกอบเอกสารก่อนทุกคน าาขามาได้นะทุกคนเนาะก็ปกติเนาะเขาก็า่ได้ทามอีสังเพราะว่าเขาเห็นเราอ่าเป็นพาส,สปอร์ตคนลาวก็น่าจะผ่านง่ายครัเป็นพาส,สปอร์ตกัมพูเชี่ก็น่าจะผ่านายากเนาะเรื่องว่าเ <c oughs> ดียดนี่โบรานทนอดใส่ลงหน้าลงหลังตอนนี้ก็ต้องขามมาอุบลนเลยทุกคนนี่ก็ปกติเห็นคนลาวก็กกมาปกติเลยทุกคนมาปกติเนาะเพราะว่ามัน แถวเขตนี่มันกันปทันผิดกันนะมาทีมระเบิดมาเขตนี่ก็บ่ได้แล้วะนี่มันจะเป็นสงครามเลยวะนี่สูดเออคนไทยเนาะอีกบมเกินซัมเมอร์เข้ามาอาจจะปิดจ็อบได้ละบมเกิลซมเมอร์นสุดามสอนว่าห้ามเปิดไฟตอนนี้ก็แวะเข้ามาอุ้ยคนเดือร้อนเว้ยเห็นในข่าวเขาเชเว่นนี่นะ เอาเขาแปลงเร็วแหละเก้เซเว่นละร้อนถอนเนาะลงปตทนี่เลยครับวเกินหูย่กับเซเว่นมีคนไลนยิงมาาขีมันว่ะได้ับก็ก็กินกคนนะล้วเหรอไทยที่กินชาวปตทเลยเนาะข้าวทว่เซเว่นเนี่ย ไ <laughs> ปขออี่บวนตัวเอาหลอนย่านตัวบกบิ๊กว่าเลยแล้วี่ก็บบคิดเหรอไปขอเซเชีวิตด้ว่นะมันมีตุกดเงินตุกฏอยู่พอมาแต่เพื่อจะขอ <S <S ขออยลงก็ได้เดี๋ยวขอถ่ายอยู่นี่ก็ได้ตอนนี้กำลังลมกำลังอันอีฉังเนาะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้คนไทยไปทุกคนเด้อสูส้ๆทุกคนคนไทยคนลาวก็สำพีนกก่น้องกันมียังให้ช่วยเหลือกะ่ะสามารถบอ,อกคนลาวได้เทุกคนคนลาวก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ พอปตทอ่าพี่บูนเนี่ทุกคนเนาะคนกับลายคือเก่าปกติเลยแต่พอปฏิเปลี่ยนปฏิเปลี่ยนเงินบาทมาสั่งทุกคนเนื่องจากว่าเขาคิดรายะมันขำก็ได้เลยว่าเอาสิมากดในตู้วซะกดตู้เนี่ยมันจะตัดอยู่สองร้อยสิบสองบาทเนาะอันนี้ลงมาบ่อันนี้ลงมาบ่เนี่ยคนกับมาปกติบุญวันวันวันนะฮะยังรองช่ผม ฝนกระตกเลยนะทุกคนเนาะเบาอันกันคาเบียกเนี่ยฝนต้องได้ประจำการสักสี่ชั่วโมงเลยนะเบาอันนะเนื่องจากว่าเพฝนเป็นทหารอากาศเด้วยรันี่กะประมาณวันที่เัฮาสิมาใหม่เนาะทุกคนเนาะอันเฮามาเบียกที่สี่วันที่อ่าวันที่สามแต่กัสิสารประคุงเถิดด้วยวันที่สามนะเดี๋ยวเฮาสชิกดกดเงินก่อนเนาะใส่บัตรลาวกดเสียร์สองร้อยกุญบาทแล้วมันให้กดอ่า เชื่อหนึง่งได้อยู่ประมาณหาพันหกพันหกพันแต่ว่าเสียสองแ้ววโอ้บอ่อเป่าม่งนี่บอ่อเป่ามาแบบสืดิ้งบ่ได้มาเนาะโอ้ใส่เสือเที่ใช่ปะโคตยเสียอ,อีกวะสื่อเสียวะนี่มนันแท้เสือโคตรเท่ได้วปะเข้ามากันสี่คนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปนั่งไก่เซเวลี่ยนไรไหม โค่นเห็ดรุ่งไอ้ทั่วพดเดี๋ยวเ้าสิหาคิวกดหนึ่งหน่อยนะทุกคนเราะทานกินเข่าซ้ำผมเจ้ากินเลยเนาะมีเพื่อนกินซ้ำเนื่องจากว่ามึงขึ้นนี่ก็อยู่แจ้งเบิึงข่าวอยู่อยู่แจ้งแล้วก็ตื่นมาตอนสองโมงก็ออกมาเลยเมียก็เป็นห่วงอยู่ว่าบัวปบ่ไป เราก็เช็คทักแน่เนาะถามคนไทยหลายคนเลยก็โพูดทิปถามเขาเลยก็ถามเราอันแน่เขาก็ปกติมาได้ก็ปกติเลยนี่ก็ได้าะโอ้แนวกดเงินนะทุกคนมาเบิ่งกมว่ากดเงินลาสิได้บ่เออกดเงินอยู่ไทยเสียบัตรลาวกดเสียสองร้อยกว่าบาทนะฮากดน กดเงินที่ไทยแสบ,บัตรลาวกดเงินที่ไทยเนี่ยมันจะเสียอยู่ประมาณอ่าไหนทอนได้หาพันขังนโอ้เสียสองร้อยหาสิบบาทเสียสองร้าหาสิบบาทท สียดายเงินเด้250บาทใส่บัตรต่างประเทศกดเสียน่ะอี250เาบลาวกดเงน250บาทกดอะกดละบัตรบัตรนี้มกดไกด่กดคือมี่ใส มาบัสคนมีเงินเขาจะเห็ดแบบนี้เลยผูดก็ได้ฮะผูดก็ได้โอ้ขากุยก็ิท้ายเขาก็เห็นเลข่องอแล้วนี่เห็นเขาเอาหไดเลยไงม,มันตกใส,ส่ะหัสเก่าเสียสองวันห้าสิบบาทขากดแต่บอบกไปยังเนะาะเขาก็เสียภาษีเลยอืมบุดนุนกันไปบุดนุนกันแถวนะครับมากดมันอยู่บาา้านเขาเขาก็ต้องเสียงเงินมันก็เป็นเรืงปกตินะทุกคน แต่มันไห้กดะประมาณผิตหนึ่งไห้กดด้เท่นึงมันยันเขาไปแรกเลยเขากด1 0พันบาทกันสองห้าสิบกไดก็2องห้าสิบเดิมต้นกแมนมันไห่กดนะประมาณหกพันหกพต่ออาทิตย์หนึ่งตวิกันสุรินสุรินอุบลกันยิงคือกันเดี่ยนี่กับจังหวัดตากจังหวัดตากคือวังเศร้าเหมือนกันนขึ้นกับจังหวัดตากนึ่งกันเดี๋ยวเขาไปซื้อแนวกินเซเว่นาทุกคน ก็คอยก็นั่งรถมานำเบิ่งข่าวไปนาทุกคนล่าสุดที่เห็นกับมีตัวนี้เนะาะบวกอันม่นความจริงหรือบอกขนาะดแม่ไเนาะเห็นทางการลาวรายงานอันนี้ยิงปืนใหญ่และส่งทหารไปป่วนในลาวจะให้ลาวเข้าใจผิดว่าเป็นทหารไทยสรุปจับได้สิบนายเป็นทหารขมรทั้งงบดอันนี้คือเรื่องแท้เลยทุกคนพาะเ่าเขาไปเบิ่งข่าว เรา uh, ถือล so so right like si ah ูกปืนใหญ่มาตกใส่ส <abra artist> ิบลูกแต่ก็อุบัติเหตุหายพ่บาดเจ็บเนาะมันไปตกใส่ตึกอาคารเสียหายถึงจะดีเลยเขาเฉยจะดีเอ็มมีเอาคนมีวิธีแก้ไขจังได้แงเกือบใส่เลยสูงบังไฟไปบังไฟใส่แล้วมันเกิดมันสิมั่วสู้อ่ะไปเบิดแต่ได้ขันเหตุจากที่นี่เนาะเกาะพิดไปมั่วเบิดแหละแบบนี้ จะได้ว่าเฮาทูเอาไอ้น้องเวียดนามเฮามาบโ่โอโตสองคนไปโอ,โอ้ยโอ้ยกินเห็นรถคน<ว>ล,ลาวทุกค,คนขอให้ปลอดภัยเนาะคนลาวทุกคนคนลาวกับแถวขีดไซเดนก็พันย่คือกันเลยทุกคนเดี่ยวน,นี้วก็เลยะว่ายา่านคือ่าสุดก็มีปืนไปตกใส่เนาะเจ้าคุณไปตกใส่หัวเฮายามไหนคือกับแถวแข้งเขาอยู่แต่เขตบ้านเขาอยู่แต่มันใกล้เนาะประมาณแถวเมืองปัตตานีทุกคนพูด อยู่สายแดนผูสายแดนกับแถวผูเนะาะเมืองมนมุลปโมโมค,คือเห็นมีข่าวตัวข้าุงคะตัวอัน,อนบูแมนเลยทุกคนเดยตัวอยู่ซูกุมาเห็นว่าเป็นภาพระ,บระเบิดีด่สังว่ามาตกใส่ตลาดอัาบูแมนย่านคนไทยเอาไปเหตุข่าวอันนั้นคืออ่าไฟไหม้ตลาดไฟไหม้ตลาดซื้อแล้วก็มันมีคนบางกลุ่มแบบปั่นกระแสนะว่าเออตกใสตลาดเลยเด้อราชันอันนั้นบูแมนเลยทุกคน สางคามเขาจะพิดป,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 ปั่นป่วนเสือพวกที่ปั่นป่วนกันปั่นป่วนในเนาะยังบุไว้ให้มาปั่นป่วนอยู่นี่อยู่คืออยู่บนนี่ก็ปกติเลยทุกคนปกติเลยคนกับไปมาบนุบนบันบุนบันอยู่เขาก็เห็ดทางเสือยอ่นี่เห็ุทางเสืนี่<ว><ญ>เขาเสด็จทางตัดไปหอดเพื่อนนี่คืออยู่ไทยนี่โอ้ทางนี่ลาลเสินนะ แรงนะไล่เสร็จไหมถ้มันมันจับปูกันนี้แต่ก็ตั้งปูพื้นลงไปอีกแค่นึงเนาะอามีเคยเข้ามาบ่ทางนีไบ่เคยเปล่าสองทางเคยเราทางเข้าไปในเมืองเลยเกืออีกทางนึงก็เลี้ยงเมืองไปทางนั้นตอนนี้เขาก็มาหอดบ้านเบาอันนี้นะทุกคนเนาะ ก็บ้านบ่ออันกันโอพโยกูกพอเแ่าแม่เแ่าปูนยาตาไงเหมือนมาอยู่ที่เบิดเพราะว่าพอเแ่าแม่เ่าเพูนนะ,ะเราอยู่นะเด้พอเแ่าแม่เ่าเาพูนนะเราอยู่อ,อยู่ชสยเกาะอ,อยู่แถววัดดินสายแดนฮนะัลโหลฮอดนี่เด้นี่บ้านบ่ออันนี่พร้อมถ่ายคลิปดิูดิ Mời เฮือนสิ chị เอาหารบ่าอัน ờ, cho ก็เนาะโอ๋ไปหยอบมากันได้อันเด้อมีห้องว่างอยู่บ่เออสิบอกนี่อยากถามเจี๊ยเลยเด้อ <laughs> <laughs> อย like e. ู่ลาวก็มีกันไลยเห็นว่าเขายิงปตกอยู่ลาวกันเขายิงปตกอยู่ลาวสิบลูกขาบ้านมึงอยู่วบ่อลไซแดนกันยิงอยู่บ่เสียงปืนอย่งนี้คุณพ่ตนบ้านมาถอดหันนี่ยอะัค่คนยมาหลายเปนอย่งนี้สิบคนหือว่มันนี่ พยกนาะทุกคนเนาะอัน,น,ระะนตร,ร,ะะารายลายการเมืองไทยไป็นแนวทุกคนด้วยแง่ๆลายมึงไม่ได้ไปเตรียมตัวไปซะทานอากาศด้วยนี่สเตนบายยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกคนก็คือทานอากาศอยู่ไทยนี่เขาให้เผาทานเนาะ,ะละลายกระถาซ่อมเครื่องบินนี่แหละห้องห้องบนเดีไปออกรถมาเตอร์ไซค์เดี๋ยวเดี๋ยวไองบนโมเนแนวหนาเนาะเดี๋ยวไปก็ะสุนบายเน่าลังเนาะซ่อมเครื่องบินก็จะมวยสอนหมดที่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์พระตุลาบานทุกคนเอาไต้องกลางเครื่องบินไทยนี่ขาดเนาะ เอา F16 ไปลำเยอะก็ร้อยแลไปซอยเยอบเาไปจได้มึงเอาเงินเอาเงินไปซอยเล่ามั้ยเี่ไปจได้กนปได้มึงเกี่ยมขับเงินไปซอยอยู่ล่าเเขาขามไปล่าใเดือนนี้ฟังเล่าใจเสยงตอบเราเขาเขาเสียใหกับแมไทยอยู่ไทยะเนะคือข่อยี่กะไทยรอเร์เซ็ลยแหละทุกคน ก็ภ่กำลังใจไทยมืองกีน่าะกำลังใจไทเออยกูตบอกนะยก่ตอย่ไทย่บอกแบบนี้แต่ทีลบไม่ขาด่ป่อ้อ๋ยเชนมแมน้ว้ามนาส่งารไทยนี่ยนะเขาบเอากำลังใจจากคนล่าสู่ๆด้อ

กลักไกลบ่านี้บ่างนี้ไปกลักประมาณหกปลายอก็พอดีพอดีบังปองไอ้ปั๊มน้ำมันน่ะพอดีพอดีปืนเขาถึงนะเนาะหกสิปลายพอดีหกสิกิโงไปพอดีถึงนี่นะครับว่าสิงก่อน้ใส่อ่ยามสิ่ยเออตัวน่ะสมสิกพอเดี๋ยวหอดขายทหารกูผเดแ่่่ยาง่ยาด้อไม่แต่แรงก่นฮต้องซิงก่อน สิ่งจัดการก่อนเอาอีลิ้นะสิ่เปิด like ก so ่อนจ้องตัวเลยนี่จ้องตัวเลยนี่ทหจองตเขาต้องสแตนบายอีกเหมือนนี่ต้องสแตนบายเขาแก้งเขาต้องไปเช็คกระบอกปืนเขาก่อนเช็คกระบอกปืนก่อนเก่ามุ่งแม่นวะฝอยไปก่อนเก่าม่งฝอยตัวได้ที่ห้องแม่ สิไปเอาน่ะกันเด้เส้นทันกันมีทัวร์ได้อีติบัดอีทางห้องห้องให้ได้แหมบ่โอเคเดี๋ยวจะแงดสิเอาเงินให้จะพี่น้องบ่อันเต็มเือนลทุกคนเนาะจังหวัดะเิชยแดนงตัดภาพมาที่เส้นทันเนาะทุกคนเนาะคนก็ยังหลายเนาะ ตามข่าวเห็นอาจจะนี่โพสเมื่อนี้กันแล้วว่าคนที่อยู่เขตอุบลอีกทั้งกะเตรียมโัวร,ระวังนะทุกคนเนาะเพราวะว่ามันมีมันมีอาวุธเสนิดหนึ่งนะที่มันยิงได้ร้อยสามสิบกิโลก็ต้องเฝ้าระวังเวยทุกคนอ,อย่างมีสติบอยู่พื้นที่ที่มันถึงเสียงเกินไปแล้วนี่เขออากะเขาใยญกได้นะดิยูถ่ายว่าเขาขายอันนี้ไอ้บล็อกเนะ ไอ้บอค่านี Lo ่โอ้ยนี่เขาลายลาีหาก่ซื้อไปเสีบสิดตอนนี้เขากมากินข่าเน้อคนสั่นเพิป่ะแลกบัตรก่อบอแล้วด้แกได้ไหมน่เลยแรกสิ

เป็นอะไรบัตรนะทุกคนเนาะร้อยบาทก็อิ่มเลยขาว้ามาบอะกินอะไรวะกินอะไรดีขาวกระทูนถึงจะเสีขนาดนั้นขาวกะจีกระทูนโคตรเสียเนี่ยไม่ได้สั่ง กำลังอะไรกันจี๋วมาบอกเดี๋ยวนู้นสแกนจ่ายวะคนอุบลสิแท้จริงเท้นี่ได้ปะมันพร้อมเพรียวฮะได้ปะโอ้สแกนจ่าย โอ้ยเนาะโอ,โอ้ไอมีคือว่าบธรรมดาเนาะกินยังวะเอาแม่เไเสี่ยงยังเข้าเข้าเปลาบอ่ะกินอ่ะเอาสั่งมดแลวแล้วก็บัตให้ล้ว มาจะกินเข่าข่อนเป็นแบบอ่าคือล่ามคือก้อยเนยใช่ไหมทางนี้ได้แบบยำกินนะทุกคนเทางนี้ได้เข่าขาหมาทางนี้ได้ผึ้งทางนี้ได้ยังไงก้อยก้อยไก่ปะคะนั่นหรอที่ว่าก้อยไก่ในกินเข่ากันทุกคนพนเรือผามือเขาไ่เทียให้กินเข่ากันเด้อวันนี้คนก็คือขึ้นดีปกติเลย แต่เขาสิปีดไปก่อนดิว่าหับเรือกลับมาหอดห้องนะทุกคนตอนนี้กะเดี๋ยวมื่อื่นกับกับล้าเลยเนาะสิไปเลาะสื่อเครื่องแ้วกับกับเมื่อเรลาตอนนี้เขากะพักอยู่บีทูเหตุการณ์อยู่ในอุบลก็ถือว่าปกติเลอทุกคนตอนนี้เขากระชี บายบายเดี๋ยวจะออกไปเที่ยวนะ้อยหนึ่งก่อนอืมเบาผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อทุกคนบางทีข้อมูลอาจจะแบบเบาอาจจะบิถือขอโทษขออภัยบายบายทุกคนเจอกันคลิปหนะ้าขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นไปใช้สีทาคลิปให้ทุกคนเบิ่งใหม่บ๊ายบาย